ทำเสียงซาวให้ กลัวจริงๆเลย ก็แค่เสียงซาวเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เราเป็น Android เราแข็งแกร่ง เราอัพสเตรงมาแล้วเราพร้อมจะยุกทุ่มทุกคนทุกตัวที่เข้ามา ฮะ
เราของไปเก็บก่อนไหมพี่ขวดมัน กินพื้นที่อะ
การวางขวดค่อนข้างเป็นเรื่องที่ เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ นิ่งอยู่ดีๆนิ่ง ไป
แล้วเปิดประตูขวาแล้วเหรอ หนูจำได้ว่าเรายังไม่ได้เปิดประตูนั้นนะ
<laughs> ตอนแรกพี่ก็ไม่คิดอะไรแต่ตอนนี้พี่เริ่มคิดแล้วว่าใครเปิดประตูวะ เออ
ยังไม่เปิดประตูไม่ใช่หรอ
แชทเมื่อกี้ยังไม่มีใครเปิดประตูใช่ไหมแชท คุยกับเราหน่อยเมื่อกี้ไม่มีใครเปิดประตูใช่ไหม
ไม่มี เราไม่ได้เปิดประตูไม่ใช่หรอ
เสียงก็เล้าเหลือเกิน
ไปทางไหน
ได้ยินเสียงนั้นไหม
ไม่
เสียงเหมือนตัวอะไรตัวใหญ่มากๆกำลังเดินอยู่ตอนแรกก็กำลังจะบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรหรอกนะคิดไปเองที่ทำอะไร
ไป ไป นะ
ปกติประตูบานนั้นมันเปิดเหรอ
มันจริงๆบานเนี้ยมันไม่ได้เปิดด้วยซ้ำว่าหนูว่าเปิด
มันใกล้ เฮ้ยชี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ มันมองไม่เห็นอะมันล่องหนมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันก็อุ้มเรามานี่ มันเห็นแต่รอยเท้าวิ่งตุ๊บตับตุ๊บตับ แย่แล้วต้องรีบกลับไปรวมกลุ่ม ยังไม่โดนเป็ดตัวนั้นกินไปใช่ไหม
ยัง
ที่เมื่อกี้พี่เจอตัว เอาอีกแล้วเหรอ
มันลากหนูมันไปด้วย
มึงใครเนี่ย ไม่ใคร
พี่ปอนรอมันเข้าหม้อแล้วถ้ามันกระเด็นล้มพี่ต้องจับพุ่งเลยนะ
ฮะ
พี่รอมันเข้าหม้อรอมันเข้าหม้อ
เข้ามาน้อง น้องเข้ามากับพี่น้องเอ้ย
เออ
น้องดีมากน้อง
ถ้ามันกระเด็น พี่เตรียมจับมันนะตอนมันกระเด็นอ่ะ
เอาน้องเข้ามาน้อง ไอ้ ดีมาก ดีมาก ดีดีมึงไปไหนแล้วทีนี้ไปไหน อย่าบอกนะมึงขึ้นไปบนนั้นน่ะ จากเกมปั่นสู่เกมหลอน ที่คุณได้สัมผัสน่ากลัวของ การเป็นหุ่นแอนดรอยต้องมากู้ขยะ อยู่ในปราสาทร้าง ที่เต็มไปด้วยอสุรกาย ที่คุณไม่สามารถจินตนาการได้
ล่อล่อน้องล่อเขาหม้อ
มาน้อง
ล่อเขาหม้อ
หม้อน้องหม้อ น้องเขาหม้อเร็วมาเร็วมา นี่นั่นแหละน้อง
เออพี่รับ
นี่นั่นแหละน้องมาทางนี้
จับเนาะ เอ้า
น้องขึ้นมาน้อง น้อง น้องจ้าจ้า จุ๊บจ้าจ้า จุ๊บ จ้าจุ๊บ
วิตาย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  เป็ดย่าง
โอ้โห เกี่ยวกันอีกครั้งกับรายการหุ่นอวดผี และสถานที่ที่เรามา พิสูจน์กันในวันนี้ก็คือปราสาทเวทมนต์ นี่เป็นอาคารเรียนของเหล่านักเรียนเวทมนต์นะฮะที่ หลังต้นไม้นั่นนะ คุณ เห็นไหมครับ เป็นซีรีส์ได้เลยนะ คุณแจ็คครับ นี่ครับเมื่อกี้ ผมเห็นตัวอะไรบางอย่างอยู่หลังต้นไม้ครับ ผมว่าผมได้หลอนไปเอง หรือคิดไปเองนะครับเมื่อกี้นี้ ผมเห็นมันจริงๆครับมันเป็นตัวขาวๆมีไข่อยู่ที่หัว
เอ้า
ทางทีมงานช่วยส่ง คนมาช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมครับตอนนี้
มันเดินไปห้องเราแน่เลยเพราะห้องเราไม่ได้เปิดประตู
อย่า ปิดวะ ปิดเร็ว มันอยู่ข้างหน้านี่เลยนี่วะ อาจารย์ผมว่ามันได้ยินเสียงเรา แต่กูมีประตูที่มันยังอยู่ปะรู้สึกได้เลยว่ามันอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย มานี่หนูมาดิ หนูมาดิ ลงบ่อลง เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โดดขึ้นมาเร็วเด็กดีเด็กดีโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา โดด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  เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่ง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 แล้วเก่งแล้วไป ไหนอะ ฮะ อะไรนะ
มีคนเดินมา
ตอนนี้เลยหนังผีของจริง
เอ้าออกไม่ได้ด้วย
ความน่ากลัวของบรรยากาศในโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้ทวีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้น
จ้า
ดูเหมือนตอนนี้แขกรับเชิญของเราจะโดน
ไปด้วย
เจ้าตัวล่องหนอุ้มไปด้วยท่าทีที่ เหี้ยนกระหือรืออะไรสักอย่าง
โอ้ยกู
เอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญของเราดูเหมือนว่าจะตั้งสติแล้วลุกขึ้นมาได้ พระเจ้ามีเสียงกรี๊ด ผมได้ยินเสียงกรี๊ดออกมาจากทางด้านหลังดูเหมือนว่าแขกรับเชิญของเราก็ไม่ได้สนใจเสียงกรี๊ดนั้นและ ใจแข็งและเดินหน้าต่อไปนะครับ
ให้มันอยู่คน
คุณผู้ชมเห็นไหมครับตรงนั้น มีไอ้ปลาเลเซอร์ แต่รองเท้ายืนอยู่ ตอนนี้แขกรับเชิญของเรา กำลัง แอบซ่อนแล้วค่อยๆเดินถอยกลับมา รอดแล้วครับ รอดมาแล้วกำลังวิ่ง
ปอนออกมานะ
พยายามเอา เพื่อน <laughs> ร่วมทีมที่มาด้วยกันออกมาจากร่องนั้นแต่ดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวปล่อยฉันเอาไว้
ไอ้ปอนไม่ออกมา
เอาไอ้ตัวนี้อีกแล้ว
มึงจะพากูไปหาใคร หยุด
แล้วมันดูออกมา ที่เผย
หนูอยู่คนเดียว ออกมา
ยิงหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลยิงหลบแบบดิจิตอล จะกลับมามีชีวิตได้หรือไม่ ดูจากจุดที่หัวมันลงไปติดแล้วน่าจะกู้ไม่ได้ติดซ้ายติดขวาติดทุกทางทำไมพอมันเล่นน้อยคนแล้วมันแบบ มันร้อนอย่างนี้วะ เอาไอตัวนี้ไม่ใช่โดนเลเซอร์ยิงตุยไปแล้วเหรอเอาแล้วมันเอามาที่อีกแล้ว
มึงพักกูมาหายี่นี่
เอาเวละเวละ ไปแล้วหนึ่ง ถือว่าโชค เรียกว่าอะไรโชคดีในโชคร้ายไอตัวโลกหนโดนจัดไปอีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราที่พยายามจะ ฮะ
เฮ้ย
พี่บอกเลยที่
หนู
พี่ยอมให้ชีเป็นราชาเลยพี่จะไม่สู้
หนู
พี่อุ๊ย
เอ้า
อาชิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โยนเลย
เออ
ฟาดเต็มหน้า เนี่ย เวียงแบบสุดข้อโอ้โหแล้วโยนทิ้งด้วย ตอนนี้เราผีอะไรก่อน
หา
เวียงมาแบบสุดข้อแล้วโยนซากทิ้งน้ำด้วยนะ
ไม่ได้แดก จุจุ
นี่แหละผู้ที่จะอยู่รอดดูหน้าไว้ คนที่หลบเร็วเท่านั้นที่จะอยู่รอด
มึงเห็นโคตรไกล
I think I fan over this potion.
I love I love
This potion is seriously my goal.
เอา เอา เอา
เลกจางกุย ฮิว เอากล้วยไม่ลง
ตายไปสอง เราดักตบลุงอยู่
เอาบาดรอดักตบลุง
ตาบอกเลยล่ะ ผมชอบล่ะ
นี่จะต่อยคนตาบอดอย่างนั้นเหรอ คนตาบอดถือลูกซองแฝด
ลุงมายัง
แจกเฉาก๊วย
เที่ยวของไปวางของก่อน เอาไปทำไมหนูจะเอาทุบลุง ไปวางเลยนะ วางไว้
ใจแม่งได้ว่ะ
วางข้างนอกก่อนเดี๋ยวเพิ่งวาง
ไอ้วางอย่าง
นั่นไง
เอ๊ มินนะ I have planet
เฮ้ยจะตาย
มีโฮโก
เดี๋ยวนะ
ไป ซื้อของชุบนางขึ้นมาเลย ไอ้ระเบิดนั่นน่ะเอาออกเลย เชี่ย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  ดีนะเนี่ย
แล้วก็ไปคนยังไงคำตามสนอง
อ่ะ
ตาย
อ๋อมาตายด้วยโอเคไป เฮ้ยพวกผู้ชายนี่มันอะไรกันนี่ไปโก
รอบนี้จะไม่เล่นระเบิดมั่วซั่วอีก
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อคำนี้เราไม่เชื่อเพิ่มสัก200
ผมขอแล้วกัน
นี่อันนี้ของดี
โอ๊ย
ฮะเดี๋ยวนะเอ็ดตัว
อย่างไรอ่ะ
The Survival
ข้างในนู้นมีอีกสอง
ระวังมีตัวตามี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 ยักษ์ด้วย
ตาขาวมีแววไหมค่ะไปเรียบ
ท่านกิ่งได้ไวเยี่ยงนะท่านทำอย่างนั้นได้อย่างไรน่ะ
เอยโย
ลิงกังกุลิกุลิกุลีวาจากังกูลิงกังกู กังกุลิกุลิกุลีวาจา
โอ้โหปากสเปรย์ดิ กากจริง
จมอ่ะ ไอ้ลอยลูกปืน
ลุงขายเฉาก๊วยเปล่า แล้วลุงเดินไปไม่เหยียบระเบิดได้ยังไงอะ
วันนี้อากาศร้อนๆ เป็นไงล่ะหิวเฉาก๊วย
เออโอ้ยโอ้ย
ฮ่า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 
ใช่
ฮ่า
ในที่สุดเวลาอันเฉิดฉายของฉันก็มาถึง เฉิดฉาย
หาตั้งนานไม่เจอ
มาได้ยังไงวะ เว้ยลูกสองหรือเอเควะนั่น
โอ้ลูกสอง มันในเคใช่ไหม
เฉาก๊วย
เมื่อกี้ใครถือกบอ่ะพี่เหรอ พี่ไปถือกบทำไมอ่ะ
กบแม่งกระโดดมาตบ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 กูถือขึ้นมาเดินมาแม่งเดินมาตรงหน้า เหวี่ยงทิ้งแทบไม่ทัน เตโน เตโน
นามโซ นามโซนานจาบา
เตโน
เน
ตอนพี่ตอน
เออนาสีตาเดิน
พี่มานำทางหนูหน่อย
เกินแล้วก็ต้อง
พี่มานำทาง
ตื้อตื้อ
พี่เดินตามพี่
หนูหน่อยแต่เขาว่าไงอะไป
มันได้เลยอ่ะมันได้เลยอ่ะ
คนที่แบบกระโดดกิ้งเก่งที่สุดในทีม
เออขาดด้วย
โมชิโมชิมีใครอยู่ไหมคะ โมชิโมชิมีใครอยู่ไหมคะ
เฮ้ยลิงลิงลิง
โมชิโมชิ ลิงดิงนองลิงดิงนอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลายบาทหลายบาท
ด้วย
นี่ไหมได้อาวุธละ
เฮ้ยนี่มันโล่นี่หว่าพี่
ตื้อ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 
ไป เออ
ตื้อ
มีคนมามีคนมา